อ๋อหมายถึงว่ากวาดกองกองไว้เผื่อม
ครับแต่ว่าเขากวาดีไว้มุมใดมุมหนึ่งของบอกเราก็บอกเพิ่นไว้
เออเผื่อมีคนสนใจ
เขาที่บ่ได้กวาดย้ายไว้นะครับเขาที่กวาดไว้มุมใดมุมหนึ่ง
อ๋อ หมายถึงว่าคุณน้ากวาดกองกองไว้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้ามีใครสนใจก็มาหาถุงมาใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับผมได้ครับ
อ๋อแบบนี้เนาะ
ครับ
ดีจังเลยเยอะเลยเนาะ
ครับ
เยอะเลย วันนี้นะคะหลังจากที่กิกกี้นะคะไปทำงานกลับมานะคะก็ผ่านมาที่บริเวณด้านหลังโรงเรียนนะคะซึ่งจุดนี้ก็จะมีต้นใบก้ามปูนะคะจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็ได้รับข้อมูลนะคะจากคนงานทำความสะอาดนะคะบอกว่ากวาดกองกองไว้นะคะใครสนใจก็แวะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดสว่า เยอะๆแบบนี้บางครั้งคนงานก็มีการทำลายด้วยการเผาทิ้งก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆนะคะ ที่กิกกี้ต้องมาถ่ายคลิปคลิปนี้นะคะก็เนื่องจากว่ามี เอฟ ซี เพื่อนของเรานะคะบอกว่า หาซื้อใบก้ามปูหาซื้อยากมากนะคะ แค่ไม่ถึงกระสอบไม่ถึงครึ่งกระสอบราคาก็แบบสูงมากถือว่าเป็นใบก้ามปูที่มีประโยชน์ต่อการปลูกต้นไม้นะคะก็เป็นอีกมุมนะคะที่ทำให้กิกกี้ต้องมาเก็บภาพนะคะบริเวณด้านหลังโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะแชร์แบ่งปันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หาซื้อไม่ได้นะคะอยากจะได้ใบก้ามปูไปหมักนะคะกิกกี้ก็พร้อมจะส่งให้นะคะไม่ไม่ไม่คิดราคาไม่ไม่ไม่คิดเอ่อคิดคิดแค่ค่าส่งนะคะซึ่งก็คงจะไม่แพงเพราะว่าเอ่อค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะน้ำหนักไม่เยอะนะคะสำหรับใบก้ามปูเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะได้หาไม่ได้จริงๆกิกกี้ก็จะมาเก็บบริเวณด้านหลัง โรงเรียนนะคะซึ่งจุดนี้ก็จะมีการทำลายด้วยการเผาทิ้งนะคะกิกกี้ก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่ ชอบใบก้ามปูนะคะแล้วก็มีโอกาสก็แวะมาเก็บใส่กระสอบนะคะแต่เนื่องจากว่าเยอะมากๆนะคะเยอะแบบเกินความต้องการของเรานะคะคนอื่นเขาก็ไม่ได้ต้องการนะคะดังนั้นเนี่ยจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่ คนในชุมชนนะคะก็มีการปลูกใบก้ามปูจำนวนมากค่ะทุกคนปลูกมานานแสนนานนะคะและที่สำคัญใบก้ามปูนี้ก็ถือว่า เป็นวัสดุปลูกที่สำคัญมากๆนะคะกิกกี้ก็พาทุกคนดูบรรยากาศรอบๆบ้านกิกกี้นี่แหละค่ะกิกกี้อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะก็จะผ่านทุกวันค่ะจุดนี้นะคะก็ทำให้เราเห็นใบก้ามปูร่วงหล่นนะคะตามท้องถนนนะคะส่วนคนงานก็จะเอาไปทิ้งนะคะบางทีก็เผาทิ้งก็ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าเสียดายนะคะ แต่เนื่องจากว่าจำนวนปริมาณมีเกินความจำเป็นก็ต้องอดูแลแล้วก็มีการทำลายบางส่วนนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศการปลูกต้นก้ามปูนะคะ หรือว่าใบสมฉานะคะ บ้านกิกกี้เรียกว่าใบสมฉานะคะ ก็ปลูกเยอะค่ะ อยู่ตามที่นาทุ่งนาที่ที่บ้านกิกกี้ก็มีเยอะนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้นะคะ อยากได้เอาไปปลูกหรือว่าหาไม่ได้จริงๆนะคะ กิกกี้ก็จะใส่กระสอบแล้วก็ส่งให้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าค่าส่งไม่แพงนะคะ ก็คิดตามราคาที่เขาชั่งเนี่ยแหละค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ